The hills in darkness above. But if you close your
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับรายการที่คงในเราจะมาสอนเปลี่ยนชื่อนะ ให้เป็นสีนะ ก็มี10สีเลือกกันเลยทีเดียวนะ เครดิตก็จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะโอเค ตอนนี้เป็นสีดำนะ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนะสีเขียวนะ โอเค ไม่ใช่แล้วนะ โอเค เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนะฮะขั้นแรก เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวนะใช่ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนไงต้องขออภัยด้วยนะ โอเค สนุกกันจะสนุกไหมนะ ผมใส่ intro นะ intro ก็ลองใส่เป็น EP แรกนะครับ ถ้าดีก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค ก็ต้องขอบคุณ AP Channel Gamer TV นะที่ทำผมนะครับ โอเค กดเข้า Setting นะ เลื่อนหาคำว่าโปรไฟล์ครับ ตอนแรกนี่ฮะชื่อคุณให้ลบออกนะครับ ครับ แล้วก็เปลี่ยนนะ ให้กดตัว S ค้างไว้นะ นี่ฮะมันจะขึ้นคำนี้นะ ให้เลื่อนมาตัวที่สองนะปึ๊บนะ จากนั้นให้กดตัว S หนึ่งทีครับตึ๊บ เนี่ย แล้วก็ดูตรงนี้ จากนั้นให้กดตรงตัวนี้นะหนึ่งทีนะครับ ตึ๊บ แล้วก็กดเลขหนึ่งครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะให้มันเป็นสีอื่นก็กดลบตัวเนี้ย ตัวนี้ครั้งหนึ่งนะ ตึ๊บแล้วก็สองนะนี่ฮะสีเขียว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดนี่ดูไม่ออกนะ เป็นสีดำๆนะ สีมันจะเป็นเทาๆนะเก้านะ เป็นสีฟ้า10เป็นสีดำนะ โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวกัน สีเขียวนะ โอเค พอเปลี่ยนได้อย่างนี้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมใส่ชื่อตัวเองเลยนะ I love King เดี๋ยวนะผมมาทำเป็นสีแดงดีกว่านะเดี๋ยว S นะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนกันต้องขออภัยด้วยนะ สีแดงอยู่ไหนวะ